ออกล่าเลยจน
ครับผม
เอาเสียใจเย็น
ออกหมายคือกันครับ
เอาเลยตัวนี้
เอามาว่าดอกมาเดี๋ยวผมไปใส่นี่
โอ้
สภาพ อ้อยหนองใหญ่ชลบุรีครับ
ไปไป
ทีมงานมากัน 3-4 คัน เดี๋ยวจะตามมาอีกครับ
เอาเป็กโล สีอ่อนไม่ผสม
แต้มแรกครับ มาเบิ่งแต้มแรกพี่น้อง มาลุ้นกัน ตัวใหญ่ตัวน้อย เอ้ย แต้มแรกมาแล้ว โอ้ ตัวกำลังงามเลยครับ นี่ ใส่สวยๆ แต้มแรก แต้มแรกแหกมัน ไอ้ครัวกินเดิกแล้วพี่น้อง โอ้ หนูกำลังมันเลย เบิ่งแต่นี่ครับ เบิ่งท้องมันขาวๆ สิมันแท้ อ่ะ แต้มแรกครับ มาแล้ว มาแล้ว ไปครับ มาเบิ่งหลังต่อไป มีแต้มที่สองบ่ หมายป่าอ้อยหนองใหญ่ครับ ได้มาแต้มหนึ่งแล้ว โอ้ เลิกเยอะพี่น้อง หลังนี้ ยัง ไปลุ้นมื้อเช้าครับ หลังนี้ แต้มที่สองครับ ใส่กับเหล็กไว้ ติดแล้วพี่น้อง มันติดแล้ว มันติดแล้ว เอา แม่งมัดเสือกไว้บ่อยู่ หนูติงอยู่ ขออนุญาตเก็บก่อนครับ ติดแล้ว ติดแล้ว หาตัวหนูบ่เห็นอยู่ ยันหนูยังบ่ทันตายพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตครับ ถึกหางพี่น้องเอ้ย นี่ เกือบบ่อยู่ ตัวกำลังสวยครับ หนูรุ่นๆ มันๆ หนูกำลังมันเลยพี่น้อง ตัวขาวๆ นี่ แต้มสองครับคืนนี้ หนูหลายอยู่ หนูกำลังมันเลย ถึกหาง เกือบบ่ได้ครับ เกือบแห้ว อ่ะ ขอเก็บ แล้วก็ไปลุ้นหลังต่อไปครับ ลุ้นกับเหล็กหลังนี้ครับ ใส่กับเหล็กไว้ ทำเล เป็นทำเลแบบ หนูคั่ว หนูไส้เมื่อกี้นี้พี่น้อง อ๋อ อันนี้เป็น โมเมนต์กับเหล็กแหม ผมใส่หันทางนี้ ด้วงครับ ตอนผมใส่ นี่ผมหันจังซี่ กี่ด้วงมาจังซี่ หนูมากวนแท้ อ่ะ ลุ้นครับ มื้ออื่นเช้า ครับผม มาลุ้นหลังต่อไปครับ โอ้ ขออนุญาตขออภัยด้วยพี่น้อง เสียงอาจจะเบา บ่ได้เอาไมค์มานำครับ ลืม หลังนี้ยังครับ เดี๋ยวขออนุญาตสันตอกเท่านี้เบิ่งก่อน หลังสุดท้ายพี่น้องมา ลุ้นน้ำกัน ได้แต้มเพิ่มบ่คืนนี้ มา ไปเนาะ ไป ครับ ไปอยู่ คืนนี้เช้าต่อครับ แต้มที่3ครับ คืนนี้ มึงพี่น้องนะ โตเป็นอะไรก็ดู โอ้ ตัวนี้ติดแต่หัวค่ำติดเป็นแข็งแล้วครับ แต้ม3ยังมาที่แรกเนี่ยบ่เห็นดวงครับ ก็เลยย่างกลับมาเบิ่งไหม แม่นแท้ อ่ะแต้ม3พี่น้องใส่สวยๆมันคือเก่าละยำนี้ยำหนาวแล้ว ปลดก่อนบัดนี้ ครับผม รอบแรก3แต้มครับ กับไม้ป่าอ้อย ยามหนาวลมหนาวลมแห้งครับมันนี้โอ้สันตอกกับบ่ได้ยินหนู3แต้ม ใส่สวยๆเลยครับ หนูกำลังมันเลย ตัวนี้ติดแต่หัวค่ำจนแข็งแล้ว2ตัวนี้ยังอุ่นๆอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ารุ่นอื่นเศร้าอีกรอบนึง หัวค่ำได้กินแรงแล้วครับ ไปขวดได้กินกันพี่น้องวันนี้ ขวดหนูรอบดึกพี่น้องเอ้ย หนู รุ่นๆ4ตัว ดูกรอบ หนูใหญ่ไม่อยากกินหรอกอยากกินแต่หนูรุ่นๆครับกระดูกกรอบ สีสันเป็นตะกินฮะ สีสัน ใกล้แล้วครับ ใกล้สุกแล้วคั่วให้แห้งก่อน ต้องเติมน้ำ ล้างครก ใส่ผักนี่ ผักเราก็เตรียมไว้เรียบร้อย นะครับผัก กะเพรา ผักใส่หรือว่ามะระขี้นกต้นหอม เรียบร้อยแล้วครับ คั่วหนู พี่น้องเอ้ย หนูกำลังมันๆ แซ่บมาครับ ใครอยากกินคั่วหนูก็มาครับป่าอ้อย น้องใหญ่ชลบุรี
น้องปือ
กินคั่วดึกน้ำกันครับ แซ่บๆเนี่ยกินเฮากะนี่ อันนี้ก็แซ่บครับ
มักผักสดอย่างนี้
นี่อันนี้แนวขม
ผักสด
ได้มักขมกะ
ผักไส้
งามๆครับมีแต่ยอดงามๆ
ยอด
ใบอ้อย
นี่แหละทีเด็ดเฮา ไปเช้าแล้วพี่น้องเออตะเวนขึ้นแล้วหนาวลมแห้งครับ เช้านี้ บรรยากาศตอนเช้าๆ ลมพี่น้องโอ้ ลมหมดคืนครับเมื่อคืนนี้ทีมงานสันตอกก็บ่ได้ ไป รุ่นแต้มตอนเช้าสิมันบ่มัน สภาพลมพี่น้องเอ้ยตอนเช้า ถ้าได้แต้มตอนเช้านี่ก็ถือว่าหมานแล้วครับ ถ้าบ่มีแต้มก็โอ้อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเบิ่งลมเบิดคืนครับ ลมแห้งครับ มาเบิ่งหลังนี่ครับ ยามมา 3-4 หลังแล้ว ยังบ่มีแต้มเลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งครับ หลังนี้เป็นได หลังนี้ มีห้อยหาอยู่หากินอยู่ครับก็เลยใส่ไว้ อ่ะ เรามีแต้ม มาเบิ่งกันต่อครับ สำคัญเลยคือลมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ได้โตบ่ได้โตหนูกะ ไม้ดีทำเลดีมันใด อารมณ์หนาวหนูบ่ออกกันเรียบร้อยเอา ตอนนี้แต้มแรก มาแล้วครับ มีแต้มอยู่ ไปละเบิ่งตัวหนูก่อน เอ้ยอึ๊บ โอ้ ใส่สวยๆนี่ครับแต้มแรกของเขา เสานี่แต้มที่4ขึ้นได้3มาแล้ว แต้มแรก โอเคครับ ถือว่าหมานอยู่เสานี้ลมแห้งครับ โอ้ ไป เบื้องหลังต่อไปครับ นะครับ เมื่อคืนนี้หลังนี้ กระถือ รอบแรกย่างมา หาบ่เห็นครับ ตอนกลับมาก็เลย แวะเข้ามาเบิ่งเห็นพอดี ถือแต่หัวค่ำจนแข็งครับหลังนี้ ตอนเช้าเป็นไดหมานบ่ มีโตบ่ตอนเช้า เอาตอนเช้าเงียบครับตอนเช้า โอ้ยลมพี่น้องเอ้ย แห้ง ใส่ไปใส่หลังนี้ นี่ครับ ใส่เนาะวันนี้ มาด้วงก่อนครับ ลงมองใส่ ใส่ไปใส่ เป็นตะไม้ เอาเห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง บ่มีแต้มครับทุน คืนหลังนี้ก็ถือครับ มาลุ้นเช้านี้ มีแต้มมั้งเช้านี้ ตอนเช้าบ่ทำงานครับทำงานแต่ตอนกลางคืน ฮะ รุ่นหลังอื่นครับ อึดลม ผมเสียดายหลังนี้พี่น้องโอ้สภาพไม้ยังคือเลย ห้อยควัดกินเพียบเลยแถวนี้ ไม่กัดหญ้าไม่ก็มี เสียดายครับหลังนี้ น่ามีแต้มมาก นะครับสองหลังสุดท้ายแล้ว สภาพไม้ดี แต่สภาพอากาศบ่เอื้ออำนวยครับมันนี่ลมแห้ง บ่มีหมอกพี่น้องแต่ลมแห้ง เย็น ดึกมาเย็นครับ ลมแห้งบักคักเลยเมื่อคืนนี้ โอ้ สภาพไม้นี่สุดยอดเลย สวยครับ พี่น้อง ปลาเนี่ยขน อยู่กับแซมกับปลาอ้อย ไปดูอีกหลังนึงครับหลังท้าย ตอนหน้าฮะ แล้วก็จัง สรุปผลงาน มีป่าหญ้าคาน้ำซับกัน สภาพไม้นี่โอเคเลยครับ รอบนี้ โอเค พอมีแต้มครับหางสุดท้ายกะ ครับผม สรุปผลงานเลยเนาะ เมื่อคืนนี่ก็ได้3หางครับ ใส่สวยๆอยู่2แล้วก็ ใส่ดุกกรอบอีก1ตอนเช้าก็ได้เพิ่มมาอีก1ครับ ในอีกหางหนึ่ง สำหรับสภาพไม้แบบ ถือว่าสวยเลยพี่น้อง งามเลยแหละสภาพไม้ แต่ว่าสภาพอากาศบ่เอื้ออำนวย ลมแห้ง มันอาจจะบ่ออกก็ได้ สันตอกกับบ่ได้ยินเลยเมื่อคืนนี้เบิกฟังบ่ออกเลยครับ จากเสียงหนูจากเสียงลมเมื่อคืนนี้ โอเคครับจึงใดก็อย่าลืม ถ้าผู้ใดมักคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องทิวไทโซ่นะครับ อายุหากินแบบนี้ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ